ต่อนะครับสิบเจ็ดบทสวดปันเทกรัตตคาถาอาติตัง นานวะคมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึง ถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งมั่นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถาติตัมปหิ นันตังอัปปันตันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงล้วนไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปปันนังจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิตามะ นุภะ ลูหะเย ก็บุคคล ใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่อ่อนแอไม่ คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื่องเนื่องให้ปรุงรสเถิด ตัจเชวะ กิจจ มาตปังโกสัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหตัตตะมะตันติตัง ตังเวภัพเตกะลันโตติสันโตอาจิ ขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สหบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบ แปดบทสวด ปิณ หาปัญจ เวคขณาปทาเป ชลาธัมโมมหิสลังอติอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธินะโตนะติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณาธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววิวินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมปัสสะโกมะหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะปันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกาลยานังวาปปากังวาตาสาทายาโทปวิสมีสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าเราต้องได้รับผลกรรม นั้นๆสืบไปเอวังหาเมหิ พระพิหัง ปัญเจกเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาคุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนีทุกขาปยปัตตาจนีปยโสกปัตตาจนีโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัพพตังบุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานันทาตันตุสัตตายาสีลังหลักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหนตุกัสสันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปลัปปัตตาปจิกายังจยังพลังอรันตานังจติเชนะลักขังปันตามิสัพพะโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปันติตนะคาถาหันธรรมยังปฏิตนะคาถาโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารา ลาวาสิเนโตเปกาเลโพธิกาเอตาหิงตาหิงตาธัมมตาเนนะบวันตุปุชิตาโสติงกาโลเตตาวิหารามัตตาเลเทราจมัสสานาวคาจปิกาโวสลามิกาตานาปฏิอุปสกกามาจติสานิกามาใจสลาสัมนาปูตาสุกิตาวันตุเตสลาปุชาเยปิจะอันตสัมภาวะสังเสตสตาอาตาโววาปานิกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจจเตสเปติทุกขสาการนตุสังขยังธาตุจีรังสัตตังธัมโมธัมมะทาราจะบุคลา สังโฆโหตุสมาโคสมัคโควะอัตหายาจาอิตายาจะหาเมละขันตุสัตตโมสเปปิธัมมจาริโนวติงสัมปาปุเรยมะธัมเมอาริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทนาคาถาเปหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยปนามาเส บุญญัตสิตานิกัตกัตตัสสะ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณญาณัญญาญาณัตญาณังกตานิเมจงเป็นผู้มีบุญ ผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจาภาคิโนโหนตุ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วสัตตานัตตาปปามะนากา เยปิยาคุณวันตาจะคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณไมหังมาตาปิตาทโยมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อันเยมัชฌะ มัชฌะสัตตะเวริโนแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติ ทิติโลกัสมิง เลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เตปุมมาจตุโยนิกาเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกะจตุโวกาลามีขันธ์ห้าเลขันธ์หนึ่งเลขันธ์สี่ สังสารตาภวาพระเวต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทาอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยหิมังนัปปชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวา เนสังวิเวสยุงขอเทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะบุญญาณังก็เหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายอนุโมทนาเหตุนา ที่ข้าพเจ้าไว้แล้วสัพเพสัตตาสัตตาหุนโตขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวลาสุขาชีวิโนอยู่เป็นสุข เสมอเถิดเคมัตปะ ทันจะปะโปนาตุเลจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสาชิตะ ชะตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐาน